อินมาก Stranger Things ตอนนี้ใครที่ไม่อยากโดน spoil ข้ามไปก่อนนะ ดูซีซั่นสุดท้ายก่อนแล้วค่อยมาฟังเรื่องนี้กด save ไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยกลับมาฟังซีซั่นสุดท้ายล่าสุดนี้ถูกมาเฉลยที่หลังว่า Upside Down จริงๆไม่ใช่โลกอีกใบที่ทับซ้อนกันอยู่ แต่มันคือรูหนอนที่เอาไว้ข้ามกาลอวกาศจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งที่ไกลมากๆ อธิบายแบบนี้แล้วกันในทางทฤษฎีรูหนอนหรือ wormhole เนี่ยคืออุโมงค์ที่เชื่อมระหว่างกาลอวกาศสองจุดเข้าด้วยกัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์และนาธานโรเซนได้งานร่วมกันเนาะนำเสนอแนวคิดที่ชื่อว่า Einstein-Rosen Bridge ที่เกิดจากสมการทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ภายหลังก็เอามาเรียกใหม่ว่าเป็น wormhole หรือรูหนอน เป็นคำที่รู้จักกันกว้างขวางมากขึ้นคำอธิบายง่ายๆของการเสนอแนวคิดเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนจักรวาลนะจักรวาลถูกเปรียบเสมือนว่าเหมือนผืนผ้าใบที่มีจุด A กับจุด B อยู่คนละฝั่งกันคำถามง่ายๆ คือถ้าจะเดินทางจากจุด A ที่อยู่สุดของจักรวาลด้านหนึ่งไปยังจุด B ที่อยู่สุดของอีกด้านหนึ่งยังไงจะเร็วที่สุด คนก็จะบอกว่าอ๋อการกระจัดไงเส้นตรงไม่สนสิ่งกีดขวางแบบไปเลยเต็มที่ แต่ไอน์สไตน์บอกไม่มันมีวิธีที่เจ๋งกว่านั้นสมมติเราสามารถพับกระดาษสองด้านเข้ามาชนกันให้ใกล้กันมากที่สุดหาปากกาเจาะทะลุกันเลย แล้วเราก็เดินข้ามผ่านตรงโซนนั้นนะมันสามารถที่จะไปได้ไวกว่า จะสามารถย่นระยะทางจากหลายร้อยล้าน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 ปีแสง ให้เหลือแค่ไม่กี่ล้านปีแสงเท่านั้นเองก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกัน เรื่องเนี่ยก็เป็นการนำเสนอหนึ่งใน part ของรูหนอน เพราะปกติเราจะเห็น ในหนังไซไฟเรื่องอื่นๆ ตัวรูหนอนเวลาใช้ขึ้นมาเราจะอยู่ในยานอวกาศ แล้วก็ขับผ่านพุ่งทะลุ warp gate ไปสู่จุดหนึ่งได้ในทันที ไม่เคยมีใครลงจากตัวยานอวกาศยกเว้น Silver Surfer ในพวกหนังมาเวลแต่อันนี้ดัสตินคิงสตีฟหรือใครต่างๆที่อยู่ในเรื่องเนี่ยก็คือเดินกันอยู่ในรูหนอนอย่างนั้นเลยจนมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยจริงๆนี่มันคือ wormhole เว้ยแล้วดันไปทำประตูแตกแล้วนำเสนอเรื่องของ wormhole ได้เจ๋งมากๆและเป็นอีกหนึ่งมิติที่น่าสนใจจริงๆไม่รู้ว่าสามารถทำได้จริงไหมนะในปัจจุบันยังทำไม่ได้จริงแหละเพราะมันก็มีทั้งเรื่องที่เรายังไม่สามารถทำได้เช่นปฏิสสารในการที่จะสามารถทำยังไงก็ได้ให้เกิด การที่ตัวอวกาศเนี่ยพับทับเข้าหากันแล้วก็สร้างตัวรูหนอนก็ยังไม่มีใครรู้ว่าจะสามารถสร้างมันได้ยังไงต้องใช้สสารตัวไหนในโลกอาจจะไม่มีก็ได้แต่อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือรูหนอนจะสามารถพาเราไปที่ไหนได้บ้าง ถ้าพื้นฐานพื้นฐานก็บอกอีกฟากหนึ่งของจักรวาลไปยังดวงดาวอื่นแต่บางคนอาจจะบอกว่าข้าม multiverse ที่มองว่า multiverse หรือมิติอื่นๆเนี่ยเป็นชั้นๆๆๆแล้วก็ทะลุเข้าหากันแต่ที่มากไปกว่านั้นอาจจะสามารถข้ามอดีต หรือไปยังอนาคตได้ดูแล้วรู้สึกไงบ้างก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ